สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าอยู่ด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่ 6 รู้จักพระคุณความรอด EP ที่ 69 สัจธรรมแห่งความรอดสองแง่สองมุม 5. ด่านสองด่าน ด่านแห่งความรอดและด่านแห่งการสู่ความบริสุทธิ์ ให้เรามาอ่าน ยอห์น บทที่ 5 ข้อที่ 24 และโรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2
เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครฟังคำของเรา และวางใจผู้ทรงใช้เรามาคนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษาแต่ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม
พี่น้องครับ ความเชื่อและการดำเนินชีวิตของคริสเตียน เรามีสองด่าน ที่เราต้องเข้าใจ เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ อย่างแท้จริง เราก็ได้ออกจาก ด่าน ที่หนึ่ง แล้วก็ได้สู่ ด่านที่สอง ถ้าเราชัดเจนในสัจธรรมความรอดสองแง่สองมุม เราก็จะไม่ ข้องใจ ในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะมีคริสเตียนบางคน เมื่อชีวิตเขามีความอ่อนแอหรือว่าหลงลง เขาก็กังวลใจ เขาก็กลัวที่จะสูญเสียความรอด แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้เรากล้าที่จะไปทำบาปนะครับ เมื่อไหร่ ที่เขาคิดว่าตนเองดำเนินชีวิต อย่างบริสุทธิ์อย่างมีคุณภาพ มีการดำเนินชีวิตและการรับใช้ที่ดี เวลานั้นเขาจะมั่นใจว่า เขาจะได้รับความรอด และเขาจะได้ ถูกลักขึ้นไปเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมา ความคิดเช่นนี้ มุมมองเช่นนี้และความรู้สึกเช่นนี้ พี่น้องน่าเป็นห่วงนะครับ ดูผิวเผินแล้ว เรารู้สึกว่าไม่มีอะไร แต่เมื่อมองไปลึกๆน่าเป็นห่วง เพราะเขาไม่ชัดเจน สัจธรรมแห่งความรอดไม่มั่นใจในความรอดและไม่เข้าใจในสัจธรรม แห่งความรอดสองแง่สองมุมคือด่านสองด่าน เช้าวันนี้เราจะมาไขควงสอนด่านนี้ ในสัจธรรมแห่งความรอดสองแง่สองมุม หนึ่ง ด่านที่หนึ่งคือ ด่านแห่งความรอด ก็คือ ออกจากความตายสู่ชีวิต ในยอห์นบทที่5ข้อที่24ผู้ใดที่ต้อนรับ ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มาคือพระเยซูคริสต์ เขาก็จะออกจากความตายสู่ชีวิตแล้ว พี่น้องครับก่อนอื่นเราจะมาไขควงว่าสภาพเดิมของเรา หรือว่าสภาพเดิมของมนุษย์เป็นอย่างไร ในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่3ในที่นั้นบอกว่า ในอดีต คือก่อนที่เรายังไม่เชื่อ เราจมอยู่ในความบาป และความตาย หมายความว่าตอนนั้นเราเนื้อหนังเรายังมีชีวิตอยู่แต่ว่าในฝ่ายจิตวิญญาณ ในสายพระเนตรของพระเจ้า เราเป็นผู้ที่ ตกอยู่ในความบาป ตกอยู่ในอำนาจแห่งความบาปตกอยู่ในการพิพากษาของพระเจ้าและต้องตาย ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง และในเวลานั้นบอกว่าเราก็ทำตาม โลกิเลสตามหาหรือว่าโลกีวิสัย และมนุษย์ก็ถูก ครอบงำด้วยอำนาจแห่งวิญญาณชั่ว ที่ได้ทำให้ตาฝ่ายวิญญาณ ของมนุษย์บอดไป ไม่สามารถที่จะดูออกสิ่งไหน เท็จสิ่งไหนจริง และไม่สามารถที่จะแยกแยะ สิ่งไหนมีคุณค่าสิ่งไหนไม่มีคุณค่า ฉะนั้นตาฝ่ายวิญญาณบอดไป ไม่สามารถที่จะ อ่านชีวิตได้ ถี่ถ้วน ใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่4ในนั้นบอกว่าข่าวประเสริฐเข้าไม่ถึงคนคนนั้นก็เพราะตาฝ่ายวิญญาณของเขาบอดไป และเขามองไม่ออก ฟังไม่เข้าใจ และอีกด้านหนึ่ง ความคิดของมนุษย์ มารซาตานได้สร้างป้องประกัน อยู่ในชีวิตของเขา ให้เขาโอ้อวด ทะนงตัว ในความสำเร็จของตนเอง หรือว่าความรู้ที่เขามี แต่ความรู้เหล่านั้นเป็นความรู้ที่ ต่อต้าน ความจริง ใน2โครินธ์บทที่10ข้อที่4ถึงข้อที่5นั่นคือสภาพเดิมของมนุษย์ 2ออกจากความตายสู่ชีวิต หมายถึงเมื่อคนคนหนึ่ง ได้ยินข่าวประเสริฐได้ยินเรื่องราวของพระเยซูคริสต์และสำนึกและมองเห็นตนเองว่าตนเองเป็นคนบาปและกลับใจ สารภาพกับใจอย่างสุดซึ้ง ต่อพระองค์และต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ ให้ตนเอง มีส่วนในความตาย และการฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ตายเพื่อเรา เมื่อเราต้องรับพระองค์เหมือนกับเราก็ตายพระองค์ตายแทนเราแล้ว และเมื่อพระองค์ฟื้นคืนชีพ เราก็มีชีวิตใหม่ ฉะนั้นผู้ที่ ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เขาก็ได้พ้นจาก ความบาปและพ้นจากความตาย นั่นคือเราได้เป็นผู้ชอบธรรม หรือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้า ฉะนั้นผู้ใดที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง เขาได้ออกจาก หลุดพ้นจากความบาป หลุดพ้นจากอำนาจแห่งความตาย และ ออกจากความตายสู่ชีวิตครั้งเดียวและจะเข้าสู่ชีวิต นิรันดร์ตลอดไป ไม่ว่าจะอย่างไรเขาจะไม่ถูกพิพากษา ความบาปแห่งความพินาศ และเขาไม่ต้องถูกลงโทษ ในการลงโทษนิรันดร์ นี่เป็นดังแห่งความรอด ออกจากความตายสู่ชีวิต ก็คือตลอดชีวิตสู่ชีวิต นิรันดร์แล้ว 2ดังแห่งการสู่ความบริสุทธิ์ ในโรมบทที่12ข้อ1ถึงข้อ2ในที่นั้นบอกว่า ด้วยความรักของพระองค์เราได้ ท่านเปาโลหนุนใจพี่น้องให้ถวายตัวเป็นเครื่องสัตวบูชา ที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย และนมัสการชิ่งนั้นไม่เลียนแบบตามโลกนี้จงเปลี่ยนแปลงความคิด และนิสัยจึงจะเป็นใหม่ ความประพฤติก็จะเป็นใหม่ ถ้าเราดูใน1เปโตรบทที่1ข้อที่13ถึงข้อที่25พี่น้องครับในข้อที่13ถึงข้อที่17หมายถึงชีวิต สู่ความบริสุทธิ์การดำเนินชีวิตสู่ความบริสุทธิ์ บอกว่าต้องบังคับจิตใจต้องระมัดระวังตนเองต้องรอคอยพระเยซูคริสต์และจงเป็นลูกแห่งความเชื่อฟัง ไม่เลียนแบบในสมัยก่อน ในการดำเนินชีวิต ตามกิเลสตัณหา และจงดำเนินชีวิตในโลกนี้ อย่างยำเกรงพระเจ้า นี่คือดังแห่งความบริสุทธิ์แต่เราได้เข้าสู่ ดังแห่งชีวิตเพราะในข้อที่18 19บอกว่าเพราะ ความบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์และพระโลหิตอันบริสุทธิ์ได้ชำระเราได้ไถ่เราแล้ว ฉะนั้นพี่น้องครับ ดังแห่ง การดำเนินชีวิตสู่ความบริสุทธิ์คือผู้ที่เชื่อแล้ว ได้รับชีวิตนิรันดร์แล้ว ฉะนั้นเขาควรจะดำเนินชีวิตใหม่ ในพระเยซูคริสต์ ไปดำเนินชีวิตที่ไม่ทำตาม เนื้อหนังไม่ทำตาม กิเลสตัณหา โลกีวิสัย แต่พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปดำเนินชีวิตใหม่ เลียนแบบพระเยซูคริสต์ เชื่อฟังและทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์และปฏิบัติตามทำตามพระวจนะธรรมของพระเจ้า และเลียนแบบ ผู้ ธรรมิกชนในพระคัมภีร์และธรรมิกชนที่เป็นแบบอย่างในโลกนี้ และเราก็ไปทำตามหน้าที่ที่พระองค์ทรงมอบหมายให้เราทำในโลกนี้ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ดังแห่งความรอด คือเราออกจากความตายสู่ชีวิตดังนี้ ออกครั้งเดียว และออกตลอดไป เราเข้าสู่ชีวิตเข้าครั้งเดียวและเข้าดังแห่งชีวิตตลอดไป แต่ในดังแห่งการดำเนินชีวิตสู่ความบริสุทธิ์นั้น เป็นเรื่องที่ตลอดชีวิต ที่เราต้องดำเนินไป การที่เราได้รับความรอดเพราะพระองค์ทรงกระทำเราไปรับความรอดนั้น ดังแห่งการดำเนินชีวิตสู่ความบริสุทธิ์นั้นคือเราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราต้องต่อสู้ เราต้องเอาชนะตนเอง แต่ในตลอดชีวิตนี้ ชีวิตฝ่ายวิญญาณมีสูงสูงต่างๆแต่ไม่ว่าจะอย่างไร ไม่มีผลกระทบ ต่อ ดังแห่งความรอด เพราะดังแห่งความรอดเราได้ออกจากความตายสู่ชีวิตก็ตลอดชีวิตของเราก็เข้าสู่ชีวิตแล้ว ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับให้เราเข้าใจในสัจธรรมแห่งความรอดและเข้าใจสัจธรรมสองแง่สองมุมและจะไม่ ข้องใจหรือว่าจะไม่ กังวล อยู่ในจุดนี้เพื่อให้เรามี เสรีภาพในฝ่ายจิตวิญญาณและมีความชื่นชมยินดีในความรอดของพระเยซูคริสต์ทุกๆวัน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับอาเมน